สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาในทรงนะครับ มาในทรงเปิดข้างรากไทรนะครับ
ลูกค้าเก่าตั้งแต่เปิดร้าน
เป็นทรงยอดฮิตอีกทรงหนึ่งนะครับ การตัดก็ ทางนี้ครับรองฟันเบอร์หนึ่งควบคู่กับวิใหญ่นะครับ
บันทึกเสียงไว้ บัดสระอันนั้นบ่เป็นรังแค มันเป็นรังแคบ่สร้างจั่งซี้ มีบ่ สระ Head and Shoulder บัดใส่ซันซิลบัดนี้มันเป็นฝุ่น เจ๊เต่านี่ก็กำลังอีกแต่บ่เดะ ปิดแล้วบ่สร้างเสียง นะปิดแล้วบ่เสียง ในโทรศัพท์ บันทึกอยู่
บันทึกแล้ว
ว่าบ่แม่นเขาสิบ่ได้ยินเขาลงอีกเรา
การบันทึก ภาพ จะเป็น เปิดข้างรากไทร ด้านข้างเราจะทำแบบรองตรงกลางรองสูงๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็เป็นรองทรงกลางนะครับ กลางค่อนสูงนะครับ แบบนี้นะ ด้านหลังก็ ตัดสองข้างให้ได้ก่อนนะครับ
ลูกค้าลูกคุณครูนะครับตอนนี้ ตัดผมตั้งแต่เป็นบ่าวจนสิลูกสิได้เมียล่ะ ร้านประจำ <laughs> แม่นบ่ ร้านประจำ เป็นใหญ่สามหม่องละ เออ
ค้าประจำแต่ร้านเปิดใหม่ๆอ่ะ
เออ เออ ใส่อยู่กินน้ำก็บ่ท่วมเข้าไปได้ ท่วมอยู่ช่วงแต่น้อยก็ได้เด้อ
ดูด้านฝั่งซ้ายนะครับ ด้านข้างนะครับก็ขึ้นเป็นรองทรงกลางนะครับ ต่อไปตัดด้านหลังนะครับด้านหลังทำยังไงครับ ความยาวมากเกินนะครับ เราเริ่มตัดด้านหลังนะครับก็ใช้วิใหญ่นะครับ ตัด ต่อไปเอาด้านหลังออกนะครับ ใช้วิใยนะครับในการ ปาดตัดนะครับ ตัดขึ้นแบบนี้แล้วยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา อย่างนี้นะครับ ยกขึ้นมา ดึงออกมาตัด ดึงออกมาตัด ดึงออกมาตัดนะครับ เราทำด้านหลังให้สโลปนะครับ เรามาดูด้านหลังครับหลังจากที่เราใช้วีใหญ่ป่าตัดนะครับ ส่วนไหนที่ยังหนานะครับยังไล่กันไม่สวยนะครับแล้วก็ใช้วี ตัดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดออกส่วนไหนที่ยาวกว่านะครับ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วนไหนที่ยาวแล้วก็ตัดออกนะครับ นี่คือการทำ หลังด้านหลังรากไทรสโลปนะครับ ผมลูกค้านะครับจะยักโศกหน่อยนะครับ ได้เลยนะครับ เรามาดูด้าน เราดูด้านหลังนะครับ เราดูด้านขวานะครับ ดูด้านข้าง ช่วงนี้จะสลบลงมาเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็ซอยออกไปอีกนะครับความยาวยังเยอะนะครับ เช็คดูด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ประมาณนี้พอดีเลยนะครับพอดีแล้วนะครับประมาณคิ้วนะครับ แล้วก็ ตัดให้ได้ความยาวก่อนแล้วค่อยซอยนะครับ ประมาณคิ้วนะครับ ด้านบนนะครับถ้ายาวมากก็ ซอยออกอีกนะครับ ผม ขาก็บางพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาแค่ปลายออกนะครับ ปลายก็ใช้ฟันปลานะครับ อย่างนี้นะครับ นี่เลย ง่ายๆนะครับกับทรงผมเปิดข้างรากไทรนะครับ สลบหลังนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความร่วมมือในการทำคลิปนะครับ ก็เป็น FC มานานแล้วนะครับ <laughs> ตั้งแต่ร้านเปิดใหม่นะ <laughs> ยังอุดหนุนบริการเหมือนเดิมนะครับใช้บริการกันเหมือนเดิมนะครับ
แปลกดีครับ
จากปีรุ่นบุกเบิกนะครับคนนี้นะ <laughs> ตั้งแต่ บุกเบิกมาด้วยกันนะครับ
ลูกค้าเริ่มบุกเบิก
รุ่นลูกค้ารุ่นบุกเบิกนะครับร้านตั้งแต่ร้านเล็กๆจนถึงร้านใหญ่ ก็ซอยประมาณนี้นะครับ ผมก็จะให้ชมประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมประมาณ10 นาทีขอบคุณครับที่รับชมก็เป็นการเปิดตัดผมเปิดข้างรากไทรนะครับสรุปหลังนะครับง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ